สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิป Speed Build วันนี้ไม่ได้มี Playtest ตอนต้นคลิปนะ เพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่มากๆเลย เกริ่นก่อนเลยนะคะ บ้านหลังนี้สร้างไว้สำหรับ gameplay Not So Berry Legacy Challenge กับรุ่นสีชมพู รุ่นสีชมพูเนี่ยเป็นฝาแฝดสองฝาแฝดเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้แต่งงานในวันเดียวกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็ได้ออกลูกในวันเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มากๆ บอกเลยว่าใน gameplay Not So Berry เนี่ยเราได้เล่นกับซิมที่เป็นตัวมนุษย์นะ7ตัวด้วยกัน แล้วก็คือวุ่นวายมากๆ ก็คือบอกเลยว่าหัวหมุนขึ้นหัวคุณผู้ชม เล่นเกมอัดเกมสมมติอัดเกม2ชั่วโมงครึ่งใช่ปะไม่หยุดพูดเลยในหัวคิดตลอดมีฉากอะไรก็ตามแทรกมาให้พูดตลอดเลยเพราะว่าซิมมันเยอะมากแต่บอกเลยนะว่าฟินมากรู้สึกว่าเป็นการเล่น The Sims ที่นี่สิมันควรจะต้องเล่น The Sims แบบครอบครัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบว่าฟินไปอีกระดับหนึ่งอ่ะมันคนละแนวกับ Rag to Riches ที่เริ่มจากศูนย์คนเดียวนู่นนี่นั่นคือมันคนละแนวกันมากเลยนะแล้ว mheemeesim คือสนุกมากกับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกกันคนละแบบในทุกๆรุ่นก็บอกว่าอิ่มเอมใจกับ Not So Berry Legacy Challenge มากอะเนาะแล้วก็ติดมากๆเลยแต่ว่าอาจจะมีช่วงรุ่นสีชมพูเนี่ยอาจจะลงคลิปได้ห่างนิดนึงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตามซีรีส์นี้มากๆเลยนะคะเราเข้าใจนะถ้าเราเป็นคนดูเราก็อยากจะดูให้มันต่อเนื่องแต่ว่าด้วยสภาพเขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> ด้วยสภาพ การป่วยของตัวเองแล้วแล้วก็ตารางงานอะไรต่างๆช่วงนี้มันถาโถมเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีให้ดูกันแบบว่าห่างนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะแต่มีให้ดูแน่นอนคุณผู้ชมแล้วเราก็บอกเสมอว่าเราจะเล่นให้จบ10รุ่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามไว้เลยใครจะดองก็เรื่องของท่านเลย <laughs> แล้วแต่ศรัทธาเลยนะคะขออธิบายเรื่องบ้านหลังนี้ก่อนบ้านหลังเนี้ยมันมี prototype มาจากบ้านใน episode ที่จำไม่ได้ episode ที่เท่าไหร่ไม่รู้ตอนที่ขยายบ้านครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมาลงจบบ้านหลังเนี้ยมันเป็น episode ที่เราจะต้องมีลูกอะคุณผู้ชมออกลูกมาแล้วแล้วลูกเราไม่มีที่อยู่เราก็เลยรีบๆสร้างใน gameplay อะเพราะว่าช่วงเวลาที่เราเล่นเกมมันก็น้อยใช่ป่ะเราก็เลยรีบสร้างไปก่อนแล้วทีเนี้ยพอโครงอะไรมันออกมาเราก็เอามาดัดแปลงนิดนึงเพื่อที่จะเติมเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมานะคะ layout บ้านต่างๆก็จะคล้ายกับ ในก่อนที่จะเป็นสองหลังอย่างเงี้ยเราจะให้เหมือนความรู้สึกว่าตอนแรกมีแค่หลังเดียวแล้วก็ค่อยๆต่อเติมกันแต่ผู้รับเหมาเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยไหนๆก็ต่อเติมแล้วก็ทำ layout ให้เหมือนกันเลยเนาะผู้รับเหมาคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ด้านซ้ายมือเนี่ยที่คุณผู้ชมมองตรงเข้าไปแล้วเห็นนะคะก็จะเป็นบ้านของเคอร์บี้เคอร์บี้เป็นแฝดคนที่ออกมาก่อนเป็นผู้ชายส่วนหลังขวามือเนี่ยเป็นของคิตตี้ก็คือบอกเลยว่าคนชอบคิตตี้เยอะมากเพราะว่าชีสวยใช่ปะแต่เราอะเราชอบเคอร์บี้นะคือคิตตี้ชีสวยจริงภาพชีจึ้งจึ้งมากๆเลยแต่เรารู้สึกว่าเราชอบเคอร์บี้อะเรารู้สึกว่า character ของเคอร์บี้เนี่ยพอเราเล่นไปด้วยอะมันชัดมากๆจริงๆกับ generation นี้กับกฎกติกาต่างๆที่เขาได้เล่ามาเหมือนซิมมันรู้นะว่ามันต้องแสดงอะไรออกมาแล้วก็มีคนทักคุณมีเยอะมากเลยว่าทุกครั้งที่คุณมีเล่นเกมเหมือน The Sims มีคนคอย control อยู่ ว่าจะส่งคอนเทนต์อะไรมาให้คาดหวังอะไรไม่ได้เลยเราบอกเลยนะว่าเราพยายามจะทำ storyboard หลายรอบแล้วแต่ก็ทำไม่ได้หลายสักทีนะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเกมนะคะให้เกมมันพาไปเพราะว่าอย่าหวังกับ storyboard เลยมันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาเลยอธิบายนิดนึงว่าบ้านนี้เราจะตีรั้วรอบขอบชิดแล้วเพราะว่าด้านซ้ายของบ้านเนี่ยมันจะมีซิมมา spawn เรื่อยๆ spawn ไม่หยุดแล้วก็คือวิ่งกันแบบว่ายุบยับเลยเพราะฉะนั้นเราจะสร้างรั้วล้อมรอบเขตแดนของเรานะคะแล้วก็ใส่ gate ก็คือประตูรั้วใส่เข้าไปแบบที่คุณผู้ชมเห็นตัวรั้วที่มีดอกไม้กับตัว gate เนี่ยน่าจะมาจากของ My Wedding Stories นะคะสำหรับใครก็ตามที่ได้ยินคุณมีพูดแพ็คอะไรไปเป็น branding ท่านหนึ่ง <laughs> หลังจากพูดไปแล้วว่ามันของแบรนด์แพ็คนี้นะก็ได้โปรดไป recheck กันด้วยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเพราะว่าบางทีเราก็สับสนได้เนื่องจากว่าเขาทั้งสับปั่นละเอียดแพ็คขนาดนี้เราก็อาจจะมีจำพลาดกันได้ก็ต้องขออภัยนะถ้าจำแพ็คไหนพลาดไปจริงๆนะคะบอกเลยว่าธีมบ้านยังเป็นสีชมพูเหมือนเดิมจัดสวนดอกไม้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ยุบยับมากแล้วก็ต้นไม้เนี่ยใส่น้อยลงเพราะว่าเราอยากจะให้ซิมมีพื้นที่ได้ใช้ชีวิตในสวนเขาเรียกว่าอะไรดีคะ outdoor ที่เป็นตัวของบ้านนะคะแล้วก็จะเรียงพุ่มดอกไม้เน้นเป็นสีชมพู พื้นเราก็ใส่สีนี้ไปเพราะเรามองว่าเนี่ยแหละชมพูสุดๆเลยเอาให้มันชมพูที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราไม่มั่นใจเลยอะว่าบ้านสไตล์อย่างนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรอะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้ มีแบบไม่ได้มีแผนไม่ได้ไป search ไม่ได้อะไรเลยเราแค่สร้างตามแบบตาม feeling อะตามอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะก็จะมีตัวตกแต่ง decoration ตาม festival ต่างๆแล้วก็ด้านนอกบ้านเนี่ยก็สามารถมานั่ง meditate ได้ใต้ต้นสีชมพูต้นบ๊วยต้น something like that นะซากุระหรือ something แล้วก็ฝั่งด้านเนี้ยเราอยากจะให้เป็นพื้นที่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นพื้นที่เล่นของเด็กนะคะแล้วก็เอา monkey bar ละ monkey bar เอามาวางไว้แล้วก็เอาของเล่นเด็กน้อยมาตกแต่งมีบราฟี่เผื่อว่าเด็กๆเขาเดินออกมาเล่นนอกบ้านกันเพราะว่าบังคับไม่ทันนะคะเราก็เลยจะวางของเด็กๆไว้ตามจุดต่างๆเรามาดูบ้านของคิตตี้กันก่อนคิตตี้ berry นะคะเป็นแฝดตัวผู้หญิงตัวน้องที่ออกมาคิตตี้ทำงานในสาขานักธุรกิจเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็ออกมาสอนโยคะเต็มตัวแล้วคิตตี้แต่งงานกับคุณ Savage Perfume ซึ่ง Savage เนี่ยตัวแม่ของเขาได้แต่งตัวมาให้ซิมแล้วชุดหน้าหนาวของซิมเขาอะเรารู้สึกว่าหูชอบมากเลยอะเป็นผู้ชายผมบลอนด์สีแบบว่าสีบลอนด์บลอนด์แล้วก็ใส่เสื้อสเวตเตอร์คอเต่าสีเทาดำอะคุณผู้ชมเท่เท่มากแล้วก็บอกเลย Savage เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆกับลูกๆนะคะคิตตี้มีลูกแฝด2เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เรามี DNA แฝดแล้วกับรุ่นของคิตตี้เคอร์บี้ใช่ไหมหลังจากรุ่นนี้เป็นต้นไปเรารอลุ้นแฝดกันได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้สูตรโกนเพราะว่า The Sim เนี่ยมีแฝดมาใน DNA ใน genetic ของเขาแล้วเนาะบ้านของคิตตี้นะคุณผู้ชมเราจะใช้พื้นไม้ให้สีเป็นแบบว่าสีเหมือนผมบลอนด์ของคุณซาเวจอะเพราะว่าเขาเริ่มสร้างบ้านนี้มาด้วยกันเขาเริ่มแบบว่าเก็บเงินเก็บหอมรอมริบแล้วก็ค่อยๆพัฒนาบ้านที่อยู่อาศัยให้ตัวเขาเองแล้วก็ลูกๆเขาใช่ไหมคะตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าliving space เราเปลี่ยน layout ไปเยอะมากเลยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะคุณผู้ชม มันเป็นจุดแรกอะที่เราเริ่มวาง layout นู่นนี่นั่นเราอยากให้การเดินเหินของซิมมัน flow แล้วก็มันแบบว่าไปได้ด้วยดีมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนิดนึงนะคะในบ้านหลังนี้ในทาวน์ house หลังนี้แต่เดี๋ยวพอหลังของ เคอร์บี้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีต้นแบบจากบ้านหลังนี้แล้วเนาะในห้องอาหารก็จะมีห้องอาหารที่แยกชัดเจนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่อะห้องครัวก็ที่หนึ่งแล้วก็ห้องอาหารแบบว่านั่งกินกันจริงจังอะเหมือนแบบว่าอุ๊ยเผื่อคุณลุงข้างบ้านลุงเคอร์บี้เดินมาหรือว่าลูกของเคอร์บี้เขาเดินมากินข้าว นะฮะนาคิตตี้ฮะผมหิวข้าวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันก็เลยแบบว่าอยากจะมีห้องครัวหรือว่าห้องทานข้าวที่ให้ Family เนี่ยเขามานั่งมองหน้ากันถึงแม้ว่าเราจะมีเก้าอี้เยอะขนาดนี้แล้วและถึงแม้ว่าซิมเขาจะเดินมาหยิบอาหารพร้อมกันแต่ซิมแต่ละตัวเขาก็เลือกนั่งกันคนละที่ไปดูได้ใน gameplay นะคะ เคอร์บี้กับบราวนี่เขามานั่งในห้องอาหารไม่นั่งใกล้กันด้วยนะนั่งกันตรงไหนอยากนั่งก็นั่งส่วนซาเวจเขาก็เดินมาหยิบอาหารแล้วเขาก็ไปนั่งนอกบ้านนอกบ้านเลยนะคะไม่ใช่โซฟานะนั่งนอกบ้าน <laughs> ซึ่งดิฉันก็แบบ เก้าอี้เยอะมากซาเวจนายมานั่งด้วยกันสิเก้าอี้บาร์และเก้าอี้บาร์ก็มีทำไมนายไม่นั่งทีนี้ห้องน้ำด้านล่างนะคุณผู้ชมของบ้านเนี่ยก็จะมี shower ที่ไว้สำหรับยืนอาบน้ำตอนแรกอะว่าจะไม่มีว่าจะเป็น powder room ธรรมดาแต่ด้วยเห็นจำนวนสมาชิกในครัวเรือนแล้วนั้นก็ควรจะใส่ไว้นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่อับอายขายขี้หน้าแล้วก็ตุยเย่กันไปซะก่อนห้องน้ำเนี่ยจะใช้ tiles ที่เราพูดบ่อยๆว่าแปลไทยว่ากระเบื้องนะคะจากของ Growing Together แล้วก็จะกั้นเป็นห้อง shower ไว้ห้องหนึ่งใช้ของจาก Spa Day มาแบบว่ามา merge กัน2แพ็คนี้ก็จะออกมาแบบมาตุมาติกึ่งจะแบบ luxu เบาๆ modern เบาๆแต่ก็ไม่สุดนะยังมาตุมาติอยู่ห้องทางด้านขวามือของบ้านจะเป็นสตูดิโอสอนโยคะของ Kitty Berry แต่ว่าเราสามารถจุซิมได้แค่4ตัวเท่านั้นในการสอนโยคะเนี่ยหัวหนึ่งน่าจะประมาณตีกลมๆนะคะ100 4คนก็400ถ้าเราทำ3รอบ4 32วันหนึ่งเราก็จะได้ 1,200 ต่อวันแต่ถ้าเราทำ4รอบนะคะเช้า2รอบเย็น2รอบ4 4 16เราก็จะได้วันละ 1,600 เหรียญเลยตอนแรกเราคิดว่าง่ายมากแต่ปรากฏว่าซิมที่มาฉันไม่สนุกกับการทำโยคะเลยเดินกลับบ้านไปเลย ก็เลยไม่ง่ายนะคะแล้วก็เอาซิมออกจากงานแล้วก็สู้ชีวิตไปด้วยกันแล้วก็จะบอกเลยว่าตอนที่เราสร้างบ้านหลังนี้เป็นก่อนที่คิตตี้เขาจะออกลูกออกมาคนแรกชื่ออะไรนะน้องพันช์ใช่ไหมก่อนที่เขาจะออกลูกน้องพันช์ออกมาเนี่ยเราสร้างบ้านหลังนี้เสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้แบบว่าคือเราสร้างแบบจัดเต็มอะคุณผู้ชมเราไม่ได้กำหนดเงินกำหนดอะไรเลยจำนวนเงินทั้งหมดนะบ้านหลังเนี้ยน่าจะต้องมีเงินประมาณ 175,000 ถึงจะซื้อได้แต่คิตตี้กับเคอร์บี้ยังหาเงินไม่ได้เราก็มาให้กำลังใจน้องๆทั้งสองคนกันนะคะว่าเขาจะสามารถ effort บ้านที่เป็นหลังแบบว่าเต็ม ultimate ของเขาเนี่ยได้เมื่อไหร่ห้องด้านนี้เราสร้างไว้ให้กับเขย berry ด้วยค่ะซึ่งเขย berry คนนี้ก็คือคุณซาเวจคุณซาเวจเนี่ยชอบออกกำลังแล้วก็มี aspiration ที่อยากจะเป็น body builder หรือนักเพาะกาย something อะไรอย่างนั้นน่ะเราก็เลยสร้างห้องออกกำลังกายไว้ให้เขาด้วย แล้วก็สร้างเป็นในธีมสีแบบว่าน้ำตาลดำๆเอาจริงป้าที่อยากทำทาวน์ house เพราะว่าอยากเล่นอะไรเยอะมากกับสีชมพูนะคะช่วงนี้ตอนแรกเราไม่ใช่คนชอบสีชมพูแบบว่าไม่ได้เป็น favorite color ของเราอะแต่ตอนนี้ <laughs> คืออินมากอะเอะอะไรอยากจะแบบว่าจับสีชมพูคือเราแบบสนุกมากอะคุณผู้ชมกับการสร้างบ้านอะไรสีชมพูคุณผู้ชมหลังๆก็สร้างเยอะเห็นใช่ไหมเห็นในช่องใช่ไหมห้องเนี้ยก็จะเป็นสีดำเพราะว่าซาเวจอะพอเขาใส่เสื้อดำแล้วมันเข้าแล้วผมเขาก็สีบลอนด์เหมือนพื้นใช่ปะส่วนสีชมพูเนี่ยมันเป็นสีของ generation หลักที่เรากำลังเล่นกับ Legacy Challenge อันนี้อยู่นะคะก็เลยผนวกรวมกันออกมาเป็นแบบนี้เราบอกเลยว่าบ้านเนี้ยไม่ได้สร้างเฉพาะแบบว่าตัว main หลักของเราอะเราสร้างแล้วเราคิดถึงใจเขยมากๆเลยเพราะว่าเขยเบอร์รี่นี่ก็สู้ชีวิตกันทุกคนเลยนะอยากจะบอกแล้วก็ใครที่ได้ดู episode ที่10หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะที่เราหาหลุมศพแม่แอนไม่เจอเนอะโน้ตไว้เลยนะคะหลุมศพด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ของใจแอนไม่ใช่ของใจแอนนะคะบอกไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วค่อยๆดูไม่ต้องเร่ง speed เยอะรู้ว่าดูคูณ 1.75 แล้วมันมันหูแต่เราก็จะพลาด detail อะไรไปเพราะเรามีพูดในคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราอะทำเป็นห้องออกลูกไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะคะแล้วก็จะเน้นเป็นสีพีชแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่น้องเขาสามารถ afford บ้านหลังเนี้ยไม่รู้ว่าลูกเขาจะเป็นวัยชายหรือยังหรือว่าไม่รู้ว่าลูกเขาจะเป็นวัย teen หรือยังแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา renovate กันใน gameplay อีกทีแต่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังที่เราได้ up ขึ้นไปในแกลเลอรี่นะคะก็คิดว่าอาจจะตั้งตัวกันมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังจะมีทายาทต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสร้างไว้ก่อนสร้างเผื่อไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้เลยว่าคิตตี้เคอร์บี้เขาจะถูกหวยหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันเป็นยังไงนะคะเราก็เลยโอเคงั้นทำอะไรได้สร้างไปก่อน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเนอร์เซอรี่ตอนที่สร้างอะเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถ effort ตรงนี้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าใน gameplay เนี่ยจะสามารถนำโหลดไปเล่นได้เมื่อไหร่เพราะว่าบ้านมันแพงมากแล้วก็คิตตี้กับเคอร์บี้พยายามหาเงินกันอยู่นะคะใครที่มาหยามว่าจะหาเงินได้ไหมครับบ้านเกือบ 200,000 เนี่ยฟังไว้เลยนะคะว่าได้ <laughs> The Sims มันหาเงินง่ายแต่ว่าเราไม่อยากไปเร่งกับเขามากอะไรเงี้ยเราอยากให้มัน feeling แบบเหมือนเราได้ใช้ชีวิตไปกับเขาจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือที่เราอยากเล่นนะคุณผู้ชมก็เลยมาบอกกันอันนี้จะเป็น master bedroom แล้วเป็น bedroom ของคิตตี้กับซาเวจเราก็ใส่สีชมพูไปสุดๆก่อนเลยในหัวเรามีอยู่แล้วแหละว่าดำชมพูแล้วเราก็ค่อยมาคิดว่าเราจะดำตรงไหนดีหรือว่าเราจะชมพูตรงไหนดีใช่เราสร้างบ้านหลังนี้ตอนที่ Modern Lux Kit มันออกมานะคะแล้วก็สร้างเสร็จก่อนที่ Home Chef Hustle มันจะออกมาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็อาจจะงงว่าทำไมไม่ใช่ของใหม่อ๋อเพราะว่าสร้างเสร็จมานานมากแล้ว <laughs> คือคุณผู้ชมรู้ป่าว่าไทม์ไลน์อะสมมุติว่าวันนี้วันที่เรา voice over เนี่ยนะเป็นวันที่2เดือน10 2 October ใช่ป่ะคะบ้านหลังเนี้ยสร้างมาเสร็จมาประมาณ1 week แล้วอะแล้วคลิปที่เราจะลงในวันที่2 October เนี่ยเรา สร้างเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube อะ12 วันที่แล้วอะก็คือ 12 หรือ 10 วันที่แล้วเนี่ยแหละจำไม่ได้นะคะก็คือเกือบ 2 อาทิตย์ถ้าคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไทม์ไลน์ที่ ประหลาดประหลาดนิดนึง แต่เดี๋ยวพอคลิปมันปล่อยหมดอะไรเงี้ยเราก็จะ catch up กันทันไม่เป็นไร not so berry เราไม่ได้มาเล่นอะไรเน้นกับแพ็คใหม่มากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแพ็คใหม่เนี่ยเราจะมีรีวิวเต็มๆจึ้งๆ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่า voice over ตอนนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปอัดคลิปรีวิวเมื่อไหร่ เพราะว่าเดี๋ยว voice over เสร็จนะคะ เราก็จะไปทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้ามีเวลาเราจะมาอัดคลิปรีวิว Home Chef Puzzle ก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่าคลิปไหนจะปล่อยก่อน เพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปนะ <laughs> ให้มันเป็นไปตามยถากรรมนะคะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดห้องทางด้านนี้เราตอนเราสร้างบ้านอะลูกเขายังไม่ออกใช่ปะแต่เราอะอยากจะมีห้องไว้ให้ลูกๆมานั่งทำการบ้าน ซึ่งในใจเราก็คิดว่าเอ้ยแล้วถ้าคิตตี้เขามีลูกคนเดียวอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงเราก็เลยคิดว่าเออหรือว่าคิตตี้กับซาเวจอาจจะมานั่งเป็นสตูดิโอเล็กๆเนี่ยก็เลยใส่แล็ปท็อปไปให้นะคะนั่งทำงานหรือว่าจะมานั่งสอนการบ้านลูก หรือว่าเป็นห้องที่จ้างครูสอนพิเศษมาสอนลูกทำไม่ได้ในเกมนะคือเรามโนเฉยๆนะตอนเราสร้างอะไรเงี้ยเราอยากให้เขารู้สึกว่าเขารักลูกเขาอะแล้วเขาก็เตรียมความพร้อมต่างๆ ไว้สำหรับลูกเขาตั้งแต่ก่อนจะเกิดแล้ว ตอนที่เราสร้างเราอิ่มเอมหัวใจมาก แล้วก็ตกแต่งด้านนอกอะไรนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ส่วนสำหรับใครที่บอกว่าเออไม่เห็นถ่ายรูปครอบครัวก็เลยอยากจะบอกว่าถ่ายนะ แต่ว่ามันตัดต่อยากมากอะคุณผู้ชมเราก็เลยตัดช่วงที่เราถ่ายรูปซิมออกไปหมดเลยเพราะว่าการถ่ายรูป The Sim 4รูปครอบครัวอะไรเงี้ยถ้าไม่มี mod ในเกมอะ ทรหดต้องทรหดแล้วก็อดทนในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าการจะสั่งซิมแต่ละตัวคือเรื่องที่ยากจริงๆ โซน landing area ก็คือชั้น 2 เนี่ยไม่น่ามีอะไรมาก แต่ว่าจำได้อยู่ว่าฝั่งเคอร์บี้อ่ะลืมทำเป็นทุบเป็น double volume ตรงนั้นไป ถ้าใครโหลดไปก็ฝากแก้ไขด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะจุดนี้นะก็แค่ตีรั้วมากั้นนะคะ แล้วก็ทุบพื้นตรงที่เราอยากจะทำเป็น double volume ก็แค่นั้นเลย ง่ายๆเลย แต่ถ้าไม่อยากทำจะปล่อยมาไปก็เออช่างมันเหมือนคุณมีเล่น <laughs> คุณมีก็เออเดี๋ยวค่อยแก้อะไรกันเดี๋ยวก็ต้อง renovate บ้านอีกเป็นซีรีส์ไม่ใช่สิ เป็นรุ่นที่ renovate บ้านแบบ เกือบจะมีบ้านใหม่ทุก EP จริงๆอะ นอกจาก gameplay จะโหดมันฮาแล้ว บ้านใหม่เขาก็โหดมันฮาในทุกๆ EP จริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับครอบครัวของเขาเยอะมากแล้วเราเล่นเนี่ย เราไม่ได้อัดเกม คือจริงๆอ่ะเอาพูดกันตรงๆนะว่า gameplay เนี่ย ถ้าสมมติไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ค่อยๆเล่นไปด้วยกันน่ะ เราสามารถเล่นแค่ 2 วันในเกม The Sim อ่ะ แล้วเราก็มาอัดเป็น 1 คลิปให้คุณผู้ชมดูก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นนะ Not So Berry เราอาจจะมีประมาณ1,000 episode ซึ่งเราคิดถึงตัวเราเองด้วยว่ามันเป็น generation เป็น legacy challenge ที่เราสนุกกับเขามากแล้วเราอยากมาดูย้อนหลัง เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะขมวดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ไว้ให้มันแบบว่าพอสนุกกับพอกำลังสนุก พอกำลังแบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคิดมาก็แค่วางโครงไว้อย่างเงี้ยค่ะแค่แบบว่าเอ้ยถ้าฉันมาดูย้อนหลังฉันว่าประมาณไม่ถึง 20 episode ต่อ generation นี่กำลังดีนะ เพราะว่าเราเผื่อไว้ 20 เลยนะ เราจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ว่าถ้าจะถึง 20 episode แล้วยังไม่จบอะเราบอกเลยว่าเราจะเร่ง speed แล้วเพราะไม่งั้นนะเราดูกันตาแฉะเลยคุณผู้ชม แต่เราก็รู้ว่าคุณผู้ชมอยากดูนะคะ แต่ทีนี้เรานึกถึงตัวเราเองไงช่องเราไง <laughs> แล้วเราก็นึกถึงว่าเอ้ยถ้าฉันอยากดูฉันจะอยากดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำแบบนั้นออกมานะคะคุณผู้ชมทีนี้ตอนนี้เราอยู่กันบ้านของเคอร์บี้แล้วบ้านเคอร์บี้เนี่ยเราจะใช้เป็นไม้สีน้ำตาลเพราะว่าแฟนของเคอร์บี้เขาชื่อบราวนี่บราวนี่มันสีน้ำตาลเข้มใช่ป่ะคุณผู้ชมเหมือนเป็นแบบว่าโกโก้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยงั้นเราก็เล่นน้ำตาลเข้มไปดิก็เป็นตัวตนของเจ้าของบ้านใช่ไหมคะเคอร์บี้เป็นคนที่ชอบเรื่องการเขียนหนังสือการอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ตู้หนังสือแล้วก็จะมีหนังสือตามจุดต่างๆในห้องครัวอะไรเราจะตกแต่งไปด้วยหนังสือบ้านนี้ไม่มีทีวีนะคะเพราะเรามองว่าถ้าจะสังสรรค์ด้วยทีวีหรืออะไรแล้วอ่ะเราคงให้ไปใช้ที่บ้านของคิตตี้อะไรเงี้ยบ้านนี้ก็จะมีแค่เตาผิงมาผิงไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่รู้สิเรารู้สึกว่าการมีแค่เตาผิงในบ้านหลังนี้เราก็รู้สึกว่าพอแล้วอะค่ะคือไม่ได้คิดอะไรอื่นไกลเลยนะแล้วก็ห้องครัวเนี่ยก็จะไม่ได้ทำสไตล์เก่ามากคือเราอยากให้มันดูแบบว่า contemporary ไม้เข้มกับสีชมพูมันจะออกมาเหมือน traditional นิดนึงใช่ปะแต่ว่าพอเราเปลี่ยน wallpaper เปลี่ยนอะไรแล้วให้มันดู contemporary เหมือนร่วมสมัยขึ้นมานิดนึงอะเราชอบอะไรแบบนี้มากกว่าเราก็เลยทำนะคะก็บอกตรงว่าไม่มีสไตล์ไม่มีอะไรเลยบ้านหลังนี้ไม่มี reference เลยสร้างจากหัวล้วนๆเลย ทำเองทุกจุดจริงๆเลยต้องบอกเลยนะเพราะว่าเอาแบบบ้านมาจากตอนที่สร้างใน gameplay ใช่ไหมทุกโซนทุก layout เหมือนกันส่งบ้านเดี๋ยวด้านบนเนี่ยจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าจะต้องมีห้องทำงานให้เคอร์บี้ทีนี้ห้องอาหารของฝั่งนี้ก็แค่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เปลี่ยนสีจากที่เราเล่นเป็นสีบลอนด์กับดำชมพูเราก็จะมาเล่นกับสีบราวนี่สีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีชมพูแล้วก็อยากทำให้มันรู้สึกว่าร่วมสมัยขึ้นมานิดนึงก็เลยหยิบแพ็ค Dream Home Decorator เข้ามาร่วมใช้ด้วยเพราะว่าแพ็คนี้มัน contemporary แบบมันสวยอะเป็นแพ็คลูกรักของเราอีกแพ็คหนึ่งเลยนะแล้วก็ใส่หนังสือตามจุดต่างๆนะคะมีโคมไฟเดี๋ยวบนผนังเนี่ยเราก็จะไปเอารูปภาพที่เป็นรูปเหมือนรูปขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเพราะทำไมแฟนเขาชื่อบราวนี่ค่ะน่ารักบราวนี่เป็นคนน่ารักนะคะถึงจะแต่งงานวันแต่งงานใส่กางเกงในกางเกงว่ายน้ำตัวเดียวไปแต่งงานแต่เขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกคือซิมรักลูกมากเราบอกเลยว่าบ้านเนี้ยตอนเราเล่นนะซิมมาช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วบราวนี่เป็นคนที่ willing ที่จะแบบเดินไปช่วยเลี้ยงหลานนะกับเคอร์บี้คือแบบน่ารักมากทางด้านล่างห้องตรงนี้ที่เป็นเปียโนบราวนี่เป็นนักดนตรีนะคะคุณผู้ชมซิมที่เขาส่งมาเล่นกับเราอ่ะมี skill อยู่แล้วเราก็เลยสานต่อความฝันของซิมเขาให้เป็นนักดนตรีแต่บ้านที่เล่นอยู่ตอนนี้น่าจะถึง episode ที่10แล้วเราไม่ได้อัดอะไรต่อแล้วกับ Not So Berry เพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยนะคะก็ ยังไม่มีเปียโนยังไม่มีอะไรให้บราวนี่ทั้งนั้นเพราะว่าไม่มีตังค์แต่คิดว่าเราน่าจะลงจบด้วยห้องดนตรีสวยๆแบบนี้ได้แน่นอนแล้วก็มีเปียโนซึ่งเดี๋ยวภายภาคหน้าเราอยากจะซื้อไมโครโฟนมาใส่เพราะว่าลูกสาวหรือว่าน้องซันไรส์เบอรี่เนี่ย generation ที่8สีพีชใช่ปะเขาจะต้องชอบการเล่าเรื่องตลกด้วยแล้วเราก็รู้สึกดีที่บราวนี่ชอบไปเล่าเรื่องตลกให้ลูกฟังตอนที่เราเล่นมาเรากดไปที่เขาที่ไรคือเขาไปเลี้ยงลูกเขาไป talk to Sunrise อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วเรา happy มากบางจุดอ่ะมันอาจจะตัดให้ดูไม่ได้จริงๆ ซึ่งภายภาคหน้าเราอาจจะมี generation ที่เราเล่นเป็นไลฟ์ก็ได้เราอยากจะให้แบบว่าใครที่เขาอยากดูยาวๆก็จะมาดูกันก็ได้เนอะเดี๋ยวไว้ว่ากันนะคะเรื่องอนาคตขอให้เราทำ Not So Berry Legacy Challenge จบก่อนฝั่งนี้ที่ติดกับตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็น Greenhouse ของคุณเคอร์บี้เขาก็แต่งเบาๆค่ะแต่งพอให้มันปลูกผักปลูกอะไรได้เพราะว่าตามกฎกติกาเนี่ยจะต้องมี well maintained garden ด้วยเราจะต้องรักษาสวนหย่อมของเราอะไรเงี้ยให้มันดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเราก็คิดว่าเราทำได้ดีในข้อนี้เนาะทีนี้ในเรื่องกฎกติกาที่จะต้องสะสมโปสการ์ดเนี่ยสำหรับ base game เนี่ยมันสามารถสะสมได้ 14/14 ชิ้นใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วแล้วก็ในตัวพวกโปสการ์ดที่เป็น rare item เนี่ยมันจะมากับภาคเสริมที่เป็นภาคเสริม My First Pet Stop ซึ่งเราคิดว่าถ้าเราทำไม่ได้เราก็ช่างมันถ้าเราทำได้เราก็ทำนะคะเราไม่ได้แบบจะ force ตัวเองทำให้มันแบบว่าเต็ม max อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วว่า congratulation collection postcard เราแบบว่า complete แล้วอะไรเงี้ยเราก็จบแล้วห้องนอนก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีชมพูก็ให้เกียรติกับเขย berry ด้วยซิมของคุณผู้ชมนี่แหละไม่ใช่ซิมของใครทั้งนั้นเลยห้องนอนฝั่งนี้ก็บอกเลยว่าถ้าพยายามทำให้เป็น contemporary style ก็ทำแบบที่เราทำเกือบทุกคลิปอะค่ะตู้เสื้อผ้าแบบนี้ <laughs> หยุดทำไม่ได้เลยเพราะรู้สึกว่ามันสวยคือจริงๆนะหยุดทำไม่ได้เลยนะเราชอบอะเราชอบจริงๆอย่าเบื่อกันนะเพราะเราไม่เคยเบื่อกับเขาเลยแต่ฝั่งด้านนี้ เราจะใส่เป็น suitcase แทนให้ความรู้สึกเหมือนแบบพ่อไปออกไปทัวร์คอนเสิร์ตปะพ่อเป็นนักดนตรีไปทัวร์คอนเสิร์ตมันโนไปเรื่อยเลยค่ะห้องน้ำเหมือนกันเป๊ะๆเลยแค่เปลี่ยนสีนะคะจะบอกว่าห้องน้ำด้านบนเนี่ยมี2ห้องน้ำแต่ว่าห้องเล็กไม่ได้ตัดให้ดูเนาะมันจะเป็นห้องน้ำเล็กๆเหมือนกันนี่แหละแล้วก็มี shower ไว้ยืนอาบน้ำหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากดูบ้านนี้เต็มๆก็ลองไปติดตามได้นะคะใน Not So Berry Legacy Challenge ในรุ่นสีชมพูถ้าใครอยากดูเป็นรุ่นๆก็ได้นะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่แค่เราจะไม่ได้อินกับแบบว่าบรรพบุรุษเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีหลายท่านที่เหมือนแบบว่ามาเจอคิตตี้เคอร์บี้หรือว่ามาเจอชาวเดอร์มาเจอเมทัลอะไรเงี้ยเราก็กลับไปดูตั้งแต่ generation แรกเลยก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเรารู้สึกเราแบบว่าดีใจอ่ะพอมีคนมาสนุกกับเราด้วยเราโอ้โหเป็น content creator เนาะมันก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาห้องด้านบนตรงนี้เราจะทำเป็นห้องเขียนหนังสือให้กับเคอร์บี้ berry บอกเลยว่าอยากสร้างห้องนี้มากตอนแรกในใจไม่ได้ฝันเลยว่า <laughs> จะต้องมาสร้างกับสีไม้เข้มๆคือที่เราคิดไว้ในหัวเราอยากสร้างเป็นแบบ modern สีแบบขาวๆชมพูอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ด้วยความที่เขยเขามาเป็นสี brownie เนาะเราก็ต้องสร้างสีน้ำตาลเข้มให้แล้วล่ะเพราะว่าลูกชายเรารักเขาว่าคุณผู้ชมเราก็ต้องรักเขาด้วยใช่ปะและใช่ค่ะบุ๊กนุกคิดจะอยู่ในห้องนี้แบบเต็ม steam เลยสนุกมากเลยนะตอนสร้างกับบุ๊กนุกคิดอะเราบอกเลยนะว่าเราไม่ใช่คนที่addict กับการอ่านหนังสือแต่พอมีคิดนี้ขึ้นมา Personality ของเราจริงๆไม่ได้ addict นะแต่คลิปนี้คือแบบแต่งบ้านโคตรสนุกอะคุณผู้ชมจริงลองถามใจสร้างดิเราว่าหลายๆคนต้องคิดเหมือนเราแน่เลยอะการเอานู่นนี่นั่นมาต่อแล้วของมันสวยของมันน่ารักเราก็เลยทำเป็นแผงหนังสือยาวๆหนังสืออะไรวะแผงชั้นวางหนังสือยาวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้เนี่ยพยายามจะเปลี่ยนสีไม้นู่นนี่นั่นนะสุดท้ายแล้วเนี่ย พื้นก็ใช้เป็นไม้เข้มใช่ปะแต่พวกตู้หนังสือก็ใช้เป็นสีไม้อ่อนๆเพราะเรารู้สึกว่าไม่งั้นมันไม่ค่อยโดดเด่นขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็ห้องมันดูแคบๆอย่างเงี้ยไม่รู้พอใส่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะด้านหน้าบ้านของสองบ้านเนี้ยก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยแค่ตกแต่งต่างกันฝั่งเคอร์บี้เขาก็อาจจะมีต้นไม้เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีสวนของเขาชอบทำสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใส่พรมไปให้ด้านหน้าบ้านแล้วก็โน้ตไว้เลยนะคะใครที่จะโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่คือตอนจบของคลิปเนี่ยเรามีการใส่เถาวัลย์ใส่พวกไม้เลื้อยอันเนี้ยเนี่ยเราใส่ไปตอนที่เราพยายามเช็คอะเราไม่เห็นจริงๆว่าคุณผู้ชมเราว่าเราตาถั่วของจริงอะคือต้นไม้อะมันแพลมเข้าไปในบ้านอย่าเรียกว่าแพลมเรียกว่าทิ่มเข้าไปทางการ <laughs> ทิ่มเข้าไปทางการเลยค่ะแล้วเราเองที่โหลดไปเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเล่นไม่ได้ต้องทุบเนี่ยอันเมื่อกี้ทุบทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่ามันทิ่มเข้าไปกลางบ้านเลย ก็แค่นั้นเลยที่จะโน้ตไว้นะคะวันนี้คลิปนี้ก็จบลงแล้วส่งท้ายด้วยรูปแบบรัวๆขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาวันนี้mheemeesim ขอตัวก่อนแล้วนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย